ดีครับทุกคนวันนี้มีพัสดุมาส่งนะจากแอปแอปหนึ่ง <c oughs> มันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตัวชีดป,ป,นะปืนครับป,ปืนชีดปืนเดี๋ยวผมจะให้ช่างเราตัวนี้ยนะที่ ปูนเจ้าแล้วก็อุดเราเสาต่างๆที่มันยังคงรั่วอยู่ก็คือเราจะใช้ปูนเก้าผสมแล้วก็ที่ขึนไปครับคือมันจะมีสากต้นหนึ่งที่ว่ามีปูนรั่วตรงรางน้ํานะตรงนั้นก็ต้องเก็บด,ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวอนาคตมันจะอนาคตมันจะรั่วได้ 意思。 ันมาตะแน่นเลยอันนี้ก่อ,อนของญาตฉีกไปบทำลายแล้วนะฟัออนมาตะแน่นเลยวอนไม่ชอบเลยแบบนี้ ตัดไปนะไฟตัดไฟตัดข้ดางล่างดูไฟให้ช่างเชื่อมเลยจ้าเราหรือเปล่านี่นะทุกคนเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไฟนี้ลบบบอลเดี๋ยวเอาไว้มาถ่ปูนเกา่าวเราก็ดูดปึ๊บแล้วก็ชีด เดี๋ยวไว้มาดูว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมมั้งการเยอะไปเลยเป็นปืนฉีดนะใช่รัแบเมื่อก่อนนี้เล่นสงการง่านะตอนนี้ <c oughs> ข้างในเขาก็จะมีอันนี้มาให้นะมีหัวมีหัวกลมอันนี้ก็หัวกลมแต่เล็กเล็กแล้ว <c oughs> ก็หัวแกนก็จะมีสองไซส์นะครับแบบนี้เลย โอเคผมก็มีประโยชน์ดีอะแบบเราเราเราเวลาจะเกาหัวเสารเราก็เข้าแบบแค่ตรงนี้ไหมตามด้านแล้วเราก็เว้นรูไว้หน่อยเอานี่ชีดเ,เดี๋ยวมารอดูตอนทำงานกันอีกทีครับโอเคครับ okay, ทุกคนตอนนี้ปูนเราก็พร้อมแล้วนะ <รา S 2> นี่ปูนครับล้างพอเสารก่อนนะครับเพร่ยงมีเกา ทำไมชีดน้ำเยอะจังอ่ะเยอะเล้าก้นเยอะจงอ๋อโอเคโอเคนี่ครับดูดเลยเหมือนเล่นสงการนะเชีดเอาเนี่ยส,ง,สงการเอาปูนกาวไปชีด,น,ดนี่นะครับแล้วไปชีดเลย ไม่ต้องฉีดแล้วใช่ไหมเนี่ยปล่อยก็ไหลเลยเหรอเออเนี่ยถ้าฟ้ามันได้อะไรนะฮะอะไรไหลหมดแล้วเหรอหมดแล้วนี่แบบนี่ที่สลักดึงไว้นะอือด๋อปูนมันเหลวไปไงแล้วก็ดูแล้วก็ดูพี่ดิ

ครับเจ้ารูที่บอกไม่่ะเข้านะเข้าไหมข้าไปแรงเลยดันไปอีกโจ๋ีมันนี่ะแข่งเงินแข่งเงนแข่งเงินะไปไม่ได้ล้นะโอเคครับรถนี้ไปผสมมาใหม่นะดูดขึ้นไหมขึ้นไปอยู่นี่ไงอยู่ตรงนี้ไอยู่ตรงนี้ไปไปไป ดูทีก่อนโอเคไหมครับโอเคเลยเดี๋ยวดูค่อยๆดูค่อยๆดูเดี๋ยวไปดูดแรงดค่อยๆมันยังไม่ขึ้นเลย ไเอานี่อยู่แตรงนี้เหลวสุเหนีวนี่นี่อยู่แค่นี้นี่แล้วลมมันก็ไม่เข้าด้วยน้พวดเนมันไมยอน้เลยนี่เออ โอ้โหองแท้ของแท้แน่นอนมาครับมาลองดูอีกทีนึงรอบนี้ขึ้นเคลอนเคลนอยู่ขึ้นอยู่เฮ้ยเต็มเต็มอยู่้วเต็มอยู่นี่เดี๋จะได้เครื่องหนึ่งไปเหลือเยอะไหมนะ เข้าไหมาน่ะ,ะโดดไปขึ้นดีไหมขึ้นอยู่ไอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เต็ม้วเต็มเลยไหมรอบนี้ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็เป็นการเกาหัวเสานะก็คือจริงๆแล้วอะ่ะเราต้องทำตั้งนานแล้วแหละแต่ช่างที่เขาทำโคงหลงคานะเขา คือไม่ไม่เชิญว่าทิ้งงานหรอกแต่ว่าเขาเขาเขาทิ้งไว้ให้เราทําเองว่าว่างานเถอะเราก็เลยต้องทาเองก็คือว่าหัวเสาเนี่ยผมจะเว้นไว้ประมาณห้าเซนนะครับแล้วก็ดัดเหล็กเป็นตัวยูเชื่อมโดยรอบแล้วก็เชื่อมใต้ท้องเพดเสร็จแล้วพอถึงเวลานั่นปุ๊บเราก็เอาแบบมาเข้าเข้าเสร็จปุ๊บเราก็เก้าหัวเสาแบบเมื่อกี้ครับ ตัวเมื่อกี้ก็คือการเกาหัวเสานั่นเองก็เดี๋ยวให้ช่างเขาไล่หัวไหนที่มันยังไม่โอเคก็จะให้เขาอัดให้เต็มอะไรประมาณนี้โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ